สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนรับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้า และออกเอกสารเงินมัดจำด้วยโปรแกรม SmartBiz สามหกหก นะคะ ขั้นตอนแรกคลิกเข้าไปที่ระบบขายค่ะ คลิกเข้าไปที่ใบมัดจำนะคะ คลิกเข้าไปแล้วคลิกไปที่เพิ่มค่ะ จากนั้นกรอกวันที่เอกสาร อันนี้จะเป็นวันที่ เก้า มกรานะคะ จากนั้นระบุชื่อลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นบริษัทฟิลเตอร์มาค่ะ เดือนที่ใช้ภาษีก็จะลิงก์ให้อัตโนมัตินะคะ อันนี้คลิกออกใบกำกับภาษีนะคะ ให้คลิกเป็นติ๊กถูกอย่างนี้นะคะ จากนั้นกรอกหมายเหตุค่ะ หมายเหตุจะเป็นรับมัดจำค่าสินค้าเครื่องกรองน้ำ ยี่สิบ เครื่อง เครื่องละ สามพัน บาทค่ะ อันนี้รวมมูลค่าเป็น หกหมื่น บาทค่ะ อันนี้ยังไม่รวมแวตนะคะ เพราะว่าแวตแยกนอก ชำระเป็นเงินสดนะคะ จากนั้นให้กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วพิมพ์ใบกำกับภาษีให้ลูกค้านะคะ ให้คลิกจุดสามจุดด้านหลังตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วกดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นใบกำกับภาษีนะคะ สามารถปริ้นแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ